ให้เจ้าคอยเพียรสร้างเสมอแตนแสงซอ ให้สร้างก่อสืบไว้ เสมอเผิ้งสืบฮัง กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ 16 มิถุนายน 2566 มื้อหวยออกพี่น้อง มื้อนี้ เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆของพี่น้องเฮา บรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้ก็มีแสงแดดลำไรลำไรพี่น้อง แต่ก็มีเมฆหลาย อากาศสีครึมๆอยู่ หลังจากที่ฝนตกมาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หลายๆคนก็สิบอกว่า เป็นหยังคือบ่ค่อยเห็นเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็บอกไว้จั่งซี้เด้อพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ลงโตเนาะ มีน้องอุ๋งอิ๋ง มีทีมงานปลาลูกคอก ทุกอย่างล้วนไปได้ดี บ่มีเรื่องดราม่งดราม่าอิหยังเกิดขึ้นกับวง ฉะนั้นมันก็บ่ค่อยมีข่าวเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปานใด นอกจากงานไปทัวร์คอนเสิร์ตหม่องหั้นหม่องนี้ อันนี้ทางเพจเพิ่นก็โพสต์กันทุกมื้ออยู่แล้ว ถ้าเรื่องกระแสความดังความปังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ปฏิเสธบ่ได้ดอก ก็ติดตามเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่บ่มีซิงเกิลหอบฝันมาหลังฮ้าน จนทุกมื้อนี้ไปไสมาไส มีแฟนๆ FC ถ่าถ่ายรูปตั้งแต่ตอนกลางเว็น ถ้าไปเบิ่งหมอลำสมัยก่อนเนาะ ก็สิไปช่วง 2-3 ทุ่ม ไปนั่งถ่าเบิ่งหมอลำ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วงนี้เปลี่ยนไป คนที่มาเบิ่งหมอลำสิมาแต่เว็นๆ มาตั้งแต่ 4-5 โมง มาถ่าถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งมาเช็คซาวด์ จั่งเมื่อวานนี้ ที่มีแฟนๆ FC มาถ่าถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งด้านหน้าเวที ช่วงที่มาเช็คซาวด์ตอนกลางเว็นเต็มด้านหน้าเวที นี่คือภาพบรรยากาศของแฟนๆ FC มาถ่าถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเมื่อวานนี้ จนทางเพจของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งตอนนี้เพิ่นเปิดเพจแล้ว เปิดแป๊บเดียวก็มีคนติดตามเกือบ 40,000 คนแล้ว ทางเพจน้องอุ๋งอิ๋งก็บอกว่า ขอบคุณทุกคนหลายๆ นะครับ ที่มารอน้องอุ๋งอิ๋ง ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่น้องถ่ายรูปกับทุกคนบ่ได้ ต้องมาเช็คซาวด์ก่อนทำการแสดงครับ รักทุกคนนะครับ เดี๋ยวมารอถ่ายหน้าฮ้านกันนะครับ ก็มีบางคอมเมนต์เด้อพี่น้องที่บอกว่า ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเข้าถึงยากขึ้น สิเข้าไปถ่ายรูปนำก็ยาก เพราะอิหยังติพี่น้อง เพราะว่ากระแสความนิยม ความฮัก ความแพงต่อน้องอุ๋งอิ๋ง เริ่มมีหลายขึ้น ฉะนั้นการเดินทางไปออนทัวร์ไปไสก็มีแฟนๆ มาถ่าต้อนรับ มาถ่าเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ตอนกลางเว็น ตั้งแต่หมอลำยังบ่แสดง ถ้าสิมารอถ่ายรูปกับแฟนๆ FC ด้านหน้าเวทีก็แทบสิบ่ต้องเฮ็ดหยังดอก ก่อนสิมีการแสดงเพิ่นก็ต้องมีการเตรียมตัว มีการเช็คซาวด์ ต้องมาพูดคุยมารีเซ็ตกันก่อนว่าสิเอาอิหยังมาให้พี่น้องเบิ่ง ถึงสคริปต์ตัวแสดงบางทีก็ต้องปรับเปลี่ยนกันแบบทุกมื้อ ถ้าอยากถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งก็ด้านหน้าเวที ช่วงเพิ่นแสดงก็ประมาณ 4-5 ทุ่ม ก็สามารถไปถ่ายรูปด้านหน้าเวทีกับน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ว่าถ้าสิไปให้ถ่ายทุกคนใกล้ชิดทุกคน มันก็เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าช่วงนี้ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งหลาย มีคนอยากใกล้ชิด อยากไปเว้าไปคุย ถ้าเว้าจาพูดคุยใกล้ชิดกับ FC ทุกคน มันก็สิเป็นไปบ่ได้เนาะ ถ้าสิติดตามน้องอุ๋งอิ๋งก็ติดตามด้านผลงาน หรือในแฟนเพจเพิ่น เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ หรือเข้าไปเบิ่งด้านหน้าเวที ก็สิได้การต้อนรับจากน้องอุ๋งอิ๋งกันแทบทุกคนน่ะเนาะ พี่น้องก็ต้องเข้าใจน้องอุ๋งอิ๋งนำ ถ้าสิเป็น FC พันธุ์แท้ FC ตัวจริง มื้อนี้ก็บ่ค่อยมีข่าวเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เลยเอาประเด็นนี้มาเว้าให้ฟัง สำหรับโปรแกรมการออนทัวร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ เพิ่นแสดงอยู่ที่จังหวัดระยอง สนามตรงข้ามโรงงาน LG ปลวกแดงระยอง ใครเป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปให้กำลังใจกันได้ ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ